ก็สวัสดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิวตัวอย่างอนิเมะสำนักถังเลิศภพจบแดนในตอนที่ สามสิบหก นะครับซึ่งจากเรื่องราวในตอนที่แล้วมันก็เป็นการประลองในรูปแบบหมุนเวียนในรอบแรกและเป็นการเจอระหว่างโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ปะทะโรงเรียนวิศวกรวิญญาณระดับสูงวินหลัวซึ่งรูปแบบที่จับได้ในการต่อสู้ก็คือหนึ่งต่อหนึ่งและมันก็เป็นสี่ซานสือที่ได้ลงไปจัดการเพียงคนเดียวถึงเจ็ดคนและหลังจากจบการประลองแล้วอาจารย์ก็ได้บอกให้ทุกคนนั้นกลับไปที่โรงแรมก่อนนางนั้นจะอยู่สังเกตการการต่อสู้ของโรงเรียนอื่นเพียงคนเดียวหลังจากที่ทุกคนกลับมาถึงโรงแรมแล้วก็ได้รู้สึกเหมือนกันว่าอาจารย์โจนั้นจะมีอะไรบางอย่างปิดบังอยู่แน่และถึงแม้อาจารย์โจจะไม่ได้ให้ทุกคนอยู่สังเกตการแต่ก็ได้อุปกรณ์ส่องทางไกลของเหอไช่โถในการส่องดูเหตุการณ์เมื่อหัวอี้ห่าวได้ส่องไปที่สนามประลองแล้วก็ต้องตกตะลึงเพราะเขานั้นก็ได้เห็นคนที่ต่อสู้อยู่นั้นมีแต่ราชาวิญญาณห้าวงแหวนแล้วเรื่องราวในตัวอย่างตอนที่สามสิบหกจะเป็นอย่างไรนั้นสามารถรับชมรีวิวในตอนนี้ได้เลยครับ ซึ่งเปิดเรื่องมาที่ฉากแรกก็จะเป็นเหตุการณ์ต่อจากตอนที่แล้วเลยนะครับที่หัวอี้ห่าวก็จะได้ใช้กล้องส่องทางไกลส่องแล้วก็ได้พบว่าการแข่งขันแบบหมุนเวียนหลังจากที่อยู่กลุ่มเดียวกันก็จะมีราชาวิญญาณห้าวงแหวนที่ต้องต่อสู้ด้วยซึ่งจากเหตุการณ์ตรงนี้หัวอี้ห่าวก็จะได้บอกว่ามีราชาวิญญาณที่ต้องสู้ด้วยมันถึงกับทำให้ทุกคนนั้นตกตะลึงเลยนะครับเพราะก่อนการแข่งขันอาจารย์โจนางก็จะได้บอกว่าส่วนมากก็จะพบแต่โรงเรียนที่มีวิญญาจารย์แค่สามวงแหวนเท่านั้นนักเรียนที่มีสี่วงแหวนแทบจะหาไม่ได้เลยนะครับ และในฉากเหตุการณ์ตรงนี้อีกมุมหนึ่งสุยซานสือก็จะได้มีคำพูดกล่าวขึ้นว่าพวกเจ้าคิดว่าชื่อเสียงของพวกเราดาราคู่ลานฝ่ายนอกนั้นเป็นของปลอมอย่างนั้นหรือซึ่งคาดว่าจากคำพูดตรงนี้ของสุยซานสือที่ได้กล่าวออกมามันก็จะเป็นเหตุการณ์หลังจากที่จะได้รู้จากปากของหัวอี้ห่าวก่อนหน้านี้ว่าในการแข่งขันอาจจะต้องได้สู้กับราชาวิญญาณระดับห้าวงแหวนและที่สุยซานสือก็จะได้บอกไปว่าดาราลานคู่ฝ่ายนอกซึ่งคำว่าดาราคู่ฝ่ายนอกมันก็คือตัวเขาเองและเป้ยเป้ยนะครับที่พวกเขาทั้งสองนั้นก็จะได้ถูกขนานนามว่าเป็นสายโจมตีและสายป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดของลานฝ่ายนอกซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าพวกเขาทั้งสองคนนั้นเป็นศัตรูคู่กัดกันแต่ความเป็นจริงและเรื่องที่ไม่มีใครรู้ก็คือทั้งสองคนนั้นเป็นคู่หูกันและในฉากนี้หากอ้างอิงตามนิยายแล้วเราก็จะได้รู้ว่าทั้งสองคนนั้นก็จะได้เป็นสมาชิกของเจ็ดประหลาดสื่อไหลเคอร์อยู่แล้วแต่ก็ไม่ได้ประกาศชื่อเสียงเรียงนามออกไปอย่างเป็นทางการด้วยเหตุผลบางอย่างนะครับแล้วเหตุผลนั้นมันคืออะไรคนดูอย่างเราอาจจะต้องไปติดตามกันอีกทีในตัวเต็มนะครับ ฉากต่อมาก็จะเป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มของตัวสำรองและอาจารย์โจกำลังเดินไปที่ไหนสักแห่งและกำลังจะเข้าไปในประตูขนาดใหญ่พร้อมกับก็ได้มีคำพูดของอาจารย์โจกล่าวขึ้นว่าในฐานะวิญญาจารย์แล้วพวกเจ้ามองอาวุธวิญญาณเป็นอย่างไรบ้างซึ่งคาดว่าในฉากเหตุการณ์ตรงนี้มันก็จะเป็นช่วงที่อาจารย์โจก็จะได้พาพวกนักเรียนนั้นมาที่หอประมูลอาวุธวิญญาณของจักรวรรดิซิงหลัวนะครับและจากคำพูดของอาจารย์โจที่ถามว่าในฐานะวิญญาจารย์แล้วพวกเจ้ามองอาวุธวิญญาณเป็นอย่างไรบ้างนางนั้นต้องการความชัดเจนของนักเรียนว่า หากว่านางจะส่งเสริมให้ใช้อาวุธวิญญาณคนนั้นจะมีมุมมองต่ออาวุธวิญญาณอย่างไรนะครับเพราะทั้งเจ็ดคนนี้นอกจากไช่โถและหัวอี้ห่าวแล้วคนอื่นก็เป็นวิญญาจารย์ต่อสู้ด้วยวิญญาณยุทธ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะแบบนั้นนางจึงถามความสมัครใจก่อนก่อนที่จะพาเข้าไปยังสนามประมูลอาวุธวิญญาณนะครับ พร้อมกับฉากต่อมาก็จะเป็นฉากเหตุการณ์หลังจากที่อาจารย์โจและเหล่านักเรียนก็จะได้เข้ามาในสนามประมูลแล้วนะครับแล้วในฉากนี้ผู้จัดก็จะได้กล่าวถึงราคาของของการประมูลเริ่มต้นที่ หนึ่งแสน เหรียญพูดทองพร้อมกับในฉากนี้ก็จะได้เห็นว่าจะมียุงตัวสีทองซึ่งคาดว่ามันน่าจะเป็นอาวุธพลังวิญญาณประเภทหนึ่งนะครับและมันก็จะได้มีฉากในเหตุการณ์นี้อีกมุมก็คือมีชายใส่ผ้าคลุมพร้อมกับก็ได้ใส่ถุงมือที่ก็จะได้มีอาวุธพลังวิญญาณที่เป็นยุงอยู่บนหลังมือคาดว่าในฉากนี้จุดสำคัญอาจจะอยู่ที่อาวุธวิญญาณที่เป็นยุงสีทองนะครับและชายที่ใส่ผ้าคลุมอาจจะเป็นแค่พรีเซนเตอร์ในการโชว์ใช้อาวุธพลังวิญญาณยุงเท่านั้นนะครับ และในฉากต่อมาก็จะเป็นฉากที่หัวอี้ห่าวก็จะได้มีคำพูดในใจว่าสำนักที่ซ่อนเร้นจากโลกอย่างนั้นหรือซึ่งในเหตุการณ์ที่หัวอี้ห่าวกล่าวในฉากนี้เขาก็อาจจะหมายถึงสำนักห้าวเทียนที่ซ่อนเร้นจากโลกนะครับแต่ที่หัวอี้ห่าวนั้นกล่าวออกมานั้นจะไปสื่อถึงสำนักห้าวเทียนจริงๆหรือไม่อันนี้ผมก็ไม่ค่อยชัดเจนหากว่าการที่หัวอี้ห่าวจะได้คิดประโยคนี้ในใจออกมานั้นหัวอี้ห่าวจะหมายถึงหรือเห็นอะไรมากันแน่ซึ่งในฉากนี้คนดูอย่างเราอาจจะต้องไปรับชมติดตามกันในตัวเต็มอีกทีนะครับ จากนั้นในฉากต่อมามันก็จะเป็นฉากเหตุการณ์ที่ประตูทางเข้าของสำนักห้าวเทียนนะครับพร้อมกับก็ได้มีการปรากฏตัวของสองพี่น้องเอ้อหมิงและต้าหมิงที่ก็คาดว่าทั้งสองก็จะได้อยู่ที่สำนักห้าวเทียนและในฉากนี้เอ้อหมิงและต้าหมิงก็จะได้กล่าวขึ้นว่าเจ้าต้องรู้นะว่าเขากำลังมองอยู่ตลอดเวลาซึ่งจากคำพูดตรงนี้ทั้งสองก็กำลังเถียงกันอยู่นะครับว่าจะไปช่วยหวังตงหรือไม่ซึ่งการที่ทั้งสองปรากฏตัวออกมาก็เป็นเพราะหวังตงกำลังมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเพราะแบบนั้นทั้งสองจึงถูกส่งมาให้คอยช่วยเหลือหวังตงอย่างลับๆและการที่เขาผู้นั้นกำลังมองอยู่ตลอดเวลาจะเป็นใครทำไมถึงสามารถควบคุมผู้ยิ่งใหญ่อย่างวัวอสรพิษมรกตและวานอนยักษ์ไททันได้คนดูอย่างเราอาจจะต้องไปติดตามกันอีกทีที่ตัวเต็มซึ่งในเหตุการณ์ตรงนี้จริงๆแล้วตามนิยายทั้งสองก็จะสามารถแปลงกายเป็นร่างมนุษย์ได้แล้วนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าอนิเมะจะยังไงนะครับอาจจะต้องคอยไปลุ้นกันอีกทีในตัวเต็ม พร้อมกับฉากเหตุการณ์สุดท้ายของตัวอย่างตอนที่ สามสิบหก ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่หัวอี้ห่าวกำลังทำอะไรบางอย่างกับหวังตงนะครับซึ่งในฉากนี้มันก็จะมีคำพูดของหัวอี้ห่าวพูดว่าหวังตงเจ้าเชื่อใจข้าหรือไม่คาดว่าเหตุการณ์ตรงนี้ก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนนั้นก็จะได้กลับมาจากหอประมูลอาวุธพลังวิญญาณและการที่หัวอี้ห่าวถามหวังตงว่าเชื่อใจเขาหรือไม่นั้นก็เป็นเพราะว่าเขานั้นกำลังจะเข้าไปในห้วงทะเลจิตวิญญาณของหวังตงเพื่อดูความผิดปกติบางอย่างนะครับและหลังจากที่เข้าไปแล้วหัวอี้ห่าวก็จะได้ยินเสียงของพี่เทียนเมิ่งบอกให้หัวอี้ห่าวนั้นรีบหนีเพราะก็ได้เจอเข้ากับอะไรบางอย่างนะครับซึ่งคาดว่าสิ่งที่เจอนั้นก็น่าจะเป็นผนึกที่คอยปิดกั้นที่ไม่ให้ใครนั้นสามารถเข้าไปแทรกแซงจิตใจของหวังตงได้แล้วมันจะเป็นผนึกของใครทำไมในตัวของหวังตงถึงมีผนึกได้เราอาจจะต้องไปติดตามเนื้อหาและเรื่องราวกันอีกทีในตัวเต็มในวันเสาร์ที่จะมาถึงนี้ทาง Wetv นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวอย่างอนิเมะสำนักถังเลิศภพจบแดนในตอนที่ สามสิบหก และต้องขออภัยหากเนื้อหาในการรีวิวในตอนนี้มีการสปอยในอนิเมะซึ่งตัวกับผมเองอาจจะนำข้อมูลจากทางนิยายมาอ้างอิงเพื่อจะเพิ่มรายละเอียดในการรีวิวในตอนนี้อยู่บ้างสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ